โอ้สวัสดีค่ะจอร์จ เราหลงป่ากันมากว่า 3 เดือนแล้วนะคะ นี่คือการทำเพื่อความอยู่รอด เราดำรงชีวิตด้วยเศษไม้เหล่านี้และเรากำลังหาพืชที่จะไปประกอบอาหารในวันนี้ค่ะ โอ้นี่มันเครือตดหมา <laughs> ส่วนเจ้านี่มันจะมีหนามนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันอร่อยใช่เล่นเลยล่ะ เรากินดู อะบาดปากฉันอะ โอ้คุณดูเจ้าผลไม้เหล่านี้สิ เราไม่รู้ว่าเราจะกินมันได้หรือเปล่านะคะ แต่ว่ามันสุก จนเน่าหมดแล้วนะคะ 3 เดือนแล้วนะคะจอร์จฉันยังไม่ได้สระผมเลย แล้วก็ยังไม่ได้อาบน้ำเสื้อเปียกไปด้วยเหงื่อฉันรู้สึกอึดอัดมากเลยแหละค่ะ เรากินอาหารด้วยพืช แต่น้ำหนักเราก็ยังไม่ได้ลดลงสักเท่าไหร่ฉันคิดว่าฉันน่าจะอาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ สมัยฉันเรียนฉันเคยอ่านหนังสือเกี่ยวกับป่าแห่งนี้ว่าพวกมันมีแหล่งน้ำที่จะทำให้มนุษย์นั้นผมดกดำขึ้นและผมแข็งแรง ฉันอยากจะไปหาแหล่งน้ำนั้นแล้วค่ะจอร์จ ค่ะ ฉันได้แชมพูที่จะไปสระผมแล้ว
หลงทางอยู่ในป่ากับจอร์จตั้ง 3 เดือน แต่อ๋อโล่งอกมาก โชคดีเหลือเกินที่ฉันมีชลิดาแชมพู กาแฟและทรีทเมนต์สูตรกาแฟ ที่ช่วยชะลอผมหงอก เคลือบย้อมลดความชัดของสีผมขาว และช่วยให้ผมทำสีติดทนนานเด่นชัดเป็นประกายขึ้น มันหอมและดีจริง ๆ เลยค่ะ นอกจากนั้นฉันก็ยังมีทรีทเมนต์สูตร charcoal ที่ช่วยฟื้นฟูผมแห้งเสียชี้ฟู หรือว่าผมช็อตจากการถูกทำสี และที่พลาดไม่ได้เลยก็คือชลิดาเซรั่มสมุนไพรสูตรเข้มข้นค่ะ เจ้าสิ่งนี้จะช่วยให้ผมของคุณลื่นไม่ชี้ฟู จะแต่งทรงผมได้สวยงาม และก็ยังช่วยบำรุงผมให้หนาขึ้นและเพิ่มไรผมอีกด้วย ที่สำคัญจะทำให้ผมของคุณแข็งแรงนะจ๊ะ <laughs> ขอย้ำนะคะว่าแชมพูของชลิดาสมุนไพรทุกสูตรเนี่ยช่วยหยุดผมร่วงผมคันรังแคและก็ผมแห้งเสียได้อีกด้วย เดี๋ยวจะหาว่าคนสวยไม่บอกนะจ๊ะ